คืนนี้มีเรื่องเล่า
ผีนายคำมูล เส้นทางร้อยเอ็ด เสลภูมิอุบล ห้าโมงเย็นของวันนั้น รถโดยสารคันหนึ่งที่วิ่งจากจังหวัดร้อยเอ็ดจะเดินทางไปจังหวัดอุบล ซึ่งรถโดยสารในสมัยนั้นยังไม่มีรถบขส.เหมือนอย่างในปัจจุบัน คงยังเป็นรถของเอกชนที่ได้สัมปทานวิ่งระหว่างจังหวัดกับจังหวัด ส่วนมากรถโดยสารจะตั้งชื่อไพเราะกันทั้งนั้น วันนั้นรถจุฑาทิพย์วิ่งจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปจังหวัดอุบล ผ่านตัวอำเภอเสลภูมิได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆ ผ่านดอนปู่ตาของอำเภอเสลภูมิไปประมาณสองร้อยเมตร จู่ๆเงินในกระเป๋าของผู้โดยสารคนหนึ่งซึ่งนั่งมาบนหลังคารถได้หล่นปลิวลงไปจำนวนสามสิบบาท จะด้วยความเสียดายหรืออย่างไรไม่มีใครทราบได้ชายหนุ่มคนนั้นได้กระโดดลงจากหลังคารถในขณะที่รถวิ่งเต็มที่ หัวของเขาได้กระแทกกับพื้นถนน ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นถนนลูกรัง ปรากฏว่าใบหน้าของเขาหายไปครึ่งหนึ่ง ส่วนคนขับรถกว่าจะรู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น รถก็ขับเลยไปกว่าร้อยเมตรแล้วถึงได้หยุด ผู้โดยสารทั้งหมดได้ทยอยลงมาดูศพ พร้อมกันนั้นบรรดาไทยมุงก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะในบริเวณนั้นจะเป็นทุ่งนาระยะประมาณหนึ่งกิโลเมตร เลยไปจะเป็นหมู่บ้าน ถ้าย้อนกลับไปจะเป็นตลาดอำเภอเสลภูมิ ตอนนั้นผมกับเพื่อนๆกำลังจะต้อนควายกลับบ้าน เมื่อเห็นคนมาเยอะแยะจึงพากันไปดูกับเขาบ้าง เมื่อผมกับเพื่อนมาถึง บรรดาไทยมุงก็มากขึ้นกว่าเดิม มีชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้โดยสารได้เดินมาที่ศพ ซึ่งนอนตะแคงอยู่แล้วพลิกศพมานอนหงายก้มตัวลงเขย่าศพพร้อมกับเรียกชื่อ ขมูล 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 แต่ก็อย่างว่าศพหน้าหายไปครึ่งหนึ่งจะรอดได้อย่างไร ชายหนุ่มคนนั้นจึงเล่าให้ฟังว่า นายคำมูลเป็นเพื่อนกับผม เขาอายุ ยี่สิบห้า ปี กำลังเบญจเพส เขาเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดจะกลับอุบล และนั่งบนหลังคารถมาด้วยกัน อ้าว แล้วทำไมไม่นั่งชั้นล่าง ทำไมต้องขึ้นไปนั่งบนหลังคารถด้วย จริงๆแล้วผมกับผู้โดยสารคนอื่นก็อยากจะนั่งชั้นล่างแต่มันเต็ม จึงต้องขึ้นไปนั่งบนหลังคารถ เพราะหากจะนั่งชั้นล่างจะต้องรอรถเที่ยวต่อไปอีกไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ชั่วโมง และส่วนมากพวกที่นั่งบนหลังคารถก็หนุ่มๆทั้งนั้น ไทยมุงคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ส่วนเงินสามสิบบาทของนายคำมูลซึ่งเป็นชนวนเหตุให้นายคำมูลถึงแก่ความตายซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ในสมัยนั้นจะไม่มีให้เห็นกันง่ายๆมันหล่นอยู่บนพื้นถนนเป็นธนบัตรฉบับละสิบบาทรุ่นที่เป็นสีแดงอมชมพูและศพของนายคำมูลก็อยู่เลยจากจุดที่ธนบัตรหล่นไปประมาณยี่สิบเมตร ตายโหงแบบนี้เฮี้ยนชะมัดเลยเสียงจากไทยมุงคนหนึ่งพูดขึ้นทำให้บรรดาไทยมุงอื่นๆต่างก็มองหน้ากัน ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่ามันจะต้องเฮี้ยนแล้วพูดทำไม มีเสียงจากผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น เมื่อทางตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเสลภูมิทราบเรื่องก็ได้มาชันสูตรพลิกศพตามธรรมเนียมส่วนศพของนายคำมูลจะถูกนำไปฝังไว้ที่ป่าช้าอำเภอเสลภูมิหรือว่านำไปที่จังหวัดอุบลผมไม่ได้ติดตามข่าว ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาบริเวณที่นายคำมูลนอนตายใกล้กับเงินสามสิบบาทตกอยู่พอตกกลางคืนก็ได้เกิดเหตุการณ์สยองขึ้นคนขับรถผ่านตอนกลางคืนซึ่งในสมัยนั้นรถรามีไม่มากนานๆถึงจะมีรถวิ่งผ่านสักคันแสงไฟจากหน้ารถส่องเห็นคนก้มๆเงยๆเหมือนหาของอะไรบางอย่างแต่พอรถแล่นเข้าไปใกล้ๆก็หายไป คนขับรถผ่านบริเวณนั้นตอนกลางคืนเจอบ่อยมาก บางรายเจอคนโบกรถทำทีขออาศัยไปด้วยแต่พอเข้าไปใกล้ชายคนนั้นก็หายไปแล้ว บางทีจะเห็นวัวควายหมาแมวกระโดดข้ามถนนตัดหน้ารถ มีขาจรรายหนึ่งไม่เคยทราบว่าบริเวณนี้ผีนายคำมูลเฮี้ยนเขาได้ขี่รถจักรยานมาตามถนนในเวลากลางคืนและรู้สึกว่าท้ายรถหนักผิดปกติถีบรถไม่ค่อยออกจึงหันหลังกลับไปมองที่ตะแกรงท้ายก็ได้เจอเข้ากับบุคคลไม่พึงประสงค์นั่งซ้อนอยู่ใบหน้ามีเพียงแค่ครึ่งเดียวเห็นแบบนั้นเขาถึงกับช็อกสลบไปเลยพอดีมีคนขับรถผ่านมาจึงช่วยปฐมพยาบาลจนฟื้นแล้วถามว่า ทำไมมาขี่รถจักรยานคนเดียวตอนกลางคืนอย่างนี้ไม่เคยได้ยินได้ฟังบ้างหรือว่าบริเวณนี้ผีดุมันหลอกผู้คนมาเยอะแล้ว บรรดาคนขับรถผ่านตอนกลางคืนต่างพากันขยาดกันทั้งนั้นดังนั้นเมื่อรถแล่นมาถึงจุดนั้นจึงต้องชะลอความเร็วของรถแล้วบีบแตรสามครั้งเป็นทำนองว่าขอผ่าน ต่อมาเป็นรายของผมกับเพื่อนอีกสองคนคืนนั้นพวกเราได้พากันไปชมมหรสพยอดฮิตของภาคอีสานนั่นก็คือหมอลำหมู่ ซึ่งถูกจัดขึ้นที่หมู่บ้านอื่นและเส้นทางที่จะไปถ้าไปทางลัดก็จะเฉียดบริเวณนั้นด้วย หมอลำหมู่คณะนี้ข่าวว่าพระเอกหล่อนางเอกสวยแถมเสียงดีอีกต่างหากตัวตลกก็เยี่ยมตอนขาไปพวกเราพากันไปแต่หัวค่ำและตกลงกันว่าขากลับจะกลับทางอื่นถึงจะอ้อมไกลหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะไม่อยากเจอความเฮี้ยนของผีนายคำมูล พอหมอลำหมู่เลิกประมาณตีสองกว่า ผมกับเพื่อนจึงพากันกลับบ้าน ที่เคยตกลงกันไว้ว่าจะกลับทางอื่นก็พานขี้เกียจเดินไกล จึงได้ตัดสินใจกลับเส้นทางเก่า และเมื่อมาถึงทางที่มาบรรจบถนนใหญ่ และต้องผ่านดอนปู่ตาซึ่งตั้งอยู่ในป่ารกครึ้ม มีต้นไม้ใหญ่สูงแหงนคอตั้งบ่าทางนั้น บริเวณดอนปู่ตาบรรยากาศจะวังเวงมาก อย่าว่าแต่กลางคืนเลย แม้แต่กลางวันเองถ้าไม่มีเพื่อนมาหลายคนก็จะไม่มีใครกล้าเดินไปเฉียดแถบบริเวณนั้น เมื่อมาถึงดอนปู่ตา ผมกับเพื่อนอีกสองคนก็ใจแป้ว ไม่มีใครอยากเดินตามหลัง พอมาถึงถนนใหญ่ พวกเราก็ได้ยินเหมือนเสียงคนวิ่ง เสียงมันดังมาจากบริเวณที่นายคำมูลนอนตาย ผมกับเพื่อนมีไฟฉายรวมกันสองกระบอก จึงฉายไฟไปยังต้นเสียง ทันใดนั้นเองแสงไฟได้ส่องไปกระทบกับร่างร่างหนึ่งที่กำลังวิ่งตรงเข้ามา และร่างนั้นคือผีนายคำมูลที่มาในสภาพหน้าหายไปครึ่งหนึ่งอย่างน่าสยดสยอง เฮ้ยผีหลอก เสียงของเพื่อนคนหนึ่งร้องขึ้น เท่านั้นแหละพวกเราก็ใส่ตีนหมาโกยอ้าวอย่างไม่คิดชีวิต มุ่งตรงไปยังหมู่บ้านซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบครึ่งกิโลเมตร เมื่อถึงหมู่บ้านก็พากันหอบซี่โครงบานกันทุกคน ต่างก็โทษกันไปมา กูว่าแล้วให้กลับทางอ้อม รู้ทั้งรู้ยังโดนผีหลอกจนได้ ความเฮี้ยนของผีนายคำมูลที่ยังห่วงหาอาวรณ์กับเงินสามสิบบาทของเขา เป็นที่หวาดกลัวของคนทั่วไป คนที่ไม่เคยทราบข่าวเกี่ยวกับเรื่องของนายคำมูลกระโดดรถตาย เมื่อผ่านบริเวณนั้นตอนกลางคืนคนเดียวก็จะโดนผีตายโหงนายคำมูลหลอก จนจับไข้หัวโกรนกันมานักต่อนักแล้ว